ออนแอร์ตอนสุดท้าย กระเช้าสีดางดออกอากาศชั่วคราว เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวความสนุกของละครมาแรงแห่งปีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างกระเช้าสีดา ที่ตอนนี้เรียกว่าได้รับ feedback ที่ดีเกินคาด นำแสดงโดยนางเอกตัวแม่อย่างนุ่นวรนุชกับการรับบทบาทเมียหลวงยืนหนึ่ง มาประชันบทกับนางเอกรุ่นน้องมากฝีมือ กรีนอัษฎาพร ที่ครั้งนี้พลิกร้ายแบบแสบสุด รวมด้วยหนุ่มหล่อสามีแห่งชาติเบอร์ล่าสุด ก๊อตจิรายุ และนักร้องนักแสดงเสียงละมุน ปีเตอร์คอปไดเรนดอลพร้อมนักแสดงอีกมากมาย ที่มาร่วมกันสร้างสีสันจนละครเป็นที่พูดถึง เพราะเมื่อลงจอออนแอร์ไปก็ถูกอกถูกใจแฟนละครในทุกๆตอน กระแสก็ดีงามขึ้นเรื่อยๆ ติดเทรนด์ทวิตไม่หยุดหย่อน และกวาดเรตติ้งทั่วประเทศไปแบบถล่มทลาย จนหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอทุกคืนวันพุธและพฤหัส เพื่อจะได้เจอกับความสวย strong และความฉลาดของน้ำพิงที่มาเพื่อฟาด รวมไปถึงเฝ้ารอรอยยิ้มสุดกระชากใจของอัมพล ที่จะพาไปฟินกับโมเมนต์หวานๆคู่น้ำพิง เพราะจากนี้เขาไม่ได้คิดที่จะเป็นแค่น้องชายอีกต่อไป หรือแม้กระทั่งเฝ้ารอดูความลำไยของรำนำที่กำลังจะร้ายขั้นกว่า ชนิดที่ว่าแฟนๆต้องได้ด่าแบบสาแก่ใจ ไหนจะตั้งตารอลุ้นอนาคตและจุดจบของคุณลือ ผู้ชายที่ไม่รักดีอีก แต่แต่แต่ล่าสุดดูเหมือนแฟนๆต้องอารมณ์ค้างซะแล้วล่ะค่ะ เมื่อทางสถานีประกาศออกมาว่า ละครต้องหยุดออกอากาศ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงขึ้น ทำให้ละครไม่สามารถถ่ายทำต่อได้ จึงขอระงับละครกระเช้าสีดาออกไปชั่วคราวก่อน โดยจะทำการออนแอร์ในคืนวันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคมเป็นตอนสุดท้ายเพราะทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความปลอดภัยและความห่วงใยที่มีต่อสุขภาพอันดีของทีมงานและนักแสดงนั่นเอง และจะมีการนำละครนางฟ้าลำแคนมาให้ได้รับชมแทนไปก่อน ทุกวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที เริ่มตอนแรกวันพฤหัสที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะแต่พอมีข่าวนี้ออกไปก็บอกเลยว่าเกิดเสียงแซ่ซ้องขึ้นมากมายในโลกโซเชียลจนกลายเป็นวาระแห่งชาติไปเลยทีเดียว เพราะแต่ละคอมเมนต์แฟนละครนั้นมีหลากหลายอารมณ์จริงๆ ทั้งอินเพราะเสียดายที่ละครกำลังสนุก เสมือนมาทำให้อยากแล้วจากไป ส่วนทางด้านนักแสดงก็ออกมาร่วมปลอบใจ พร้อมแจ้งข่าวให้แฟนๆเช่นกัน และรอวันที่จะได้พบกันหลังสถานการณ์คลี่คลายฉะนั้นคืนนี้ห้ามพลาดความสนุกของละครเลยนะคะ บอกเลยว่าเข้มข้น แซ่บ สะใจ และมีอะไรให้ลุ้นอีกมากมายเลยล่ะค่ะ และสุดท้ายสิ่งที่พวกเราจะทำได้หลังจากนี้เพื่อเยียวยาจิตใจอันบอบบางของพวกเรา อันดับแรกแน่นอนคือทำใจ แล้วก็ดูละครตอนเก่าวนไปก่อนนะคะทุกคน
บอกฉันมานะว่าที่คุณลือพูดแบบมันไม่ใช่เรื่องจริง
ตั้งแต่นี้ไปผมจะไม่กอดพี่ในฐานะน้องอีกแล้วนะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ